ฤกษ์มงคลคนเกิดวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันไหนบ้าง กาไว้ในปฏิทินเลยนะฮะ เผื่อคุณจะนำไปใช้เรื่องของการเปิดกิจการใหม่ เปิดร้านใหม่ เปิดสาขาใหม่ เปิดเพจใหม่ ออกรถใหม่ ทำบุญบ้าน หรือการนัดหมายการประชุมสำคัญสำคัญ รวมไปถึงการสอบการแข่งขันอะไรก็ตาม ที่คุณสามารถกำหนดวันได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ จะได้เลือกเอาแต่วันดีๆเหล่านี้ไปใช้สนับสนุนสิ่งที่คุณจะทำให้ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น กาวในปฏิทินเลยนะฮะ วันดีๆสำหรับคนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ก็มีตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เลยนะ แล้วก็ข้ามไป สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ อ่า สามวันนี้เด่นมากๆนะครับ แนะนำเลย สิบสี่ สิบเจ็ด สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สิบสี่ สิบเจ็ด สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลองไปใช้ดูนะฮะ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ